นะครับ ในการก่อเกิดมหาจักรวาลวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจคือผมเป็นฝ่าย แยกแยะให้ออก นะเราสามารถหลอมรวมทั้งมิติสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปพร้อมๆกัน ดังนั้นข้อมูลต่างๆนะคะจะมีความหลากหลายแห่งระดับจิต นะครับ เมื่อเราเข้าใจความมุมมองหลากหลายเราก็ปรับใช้แล้วก็หลอมรวมกับทุกบทความไปเลยครับกับองค์ความรู้ นะอย่างข้อมูลที่พี่หมูให้มา ก็คือลักษณะของการปกป้องคุ้มครอง และเริ่มฝึกถีบจักรยานให้มั่นคงก่อน นะฮะไม่ว่าเราจะเอ่ยปากไม่ขอปฏิเสธ ไม่ให้สิ่งที่เลวร้าย มาเข้าตัว ไม่ให้เจอบุคคลที่เลวร้ายเข้าตัว นะฮะแต่ความจริงเราปฏิเสธไม่ได้หรอกเพราะบางครั้ง ข้อสอบ เพื่อยกระดับจิต ก็จะแฝงมากับ ผู้ที่ไม่พึงประสงค์ ถ้าหากเราไม่มีอุปสรรค มันก็ไม่ได้การขัดเกลา ดังนั้นที่บอกว่าคนไม่ดีมันก็คือไม่อาจจะมีจริง เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นพระเจ้าที่มา เป็นครูออกข้อสอบ นะแต่ทำไมพี่หมูต้องกล่าวคำนี้ขึ้นมาเพราะให้เข้าใจว่าแน่นอนมิติสามสี่ยังมีการแยกแบ่งแยกตรงนี้อยู่ นะครับเราจะต้องมี ไม่ใช่เราไม่กลัวคือเราเราแวดระวัง เห็นไหมครับเราแวดระวังใช้ปัญญานั้นการกลัว การระแวดระวังเป็นสิ่งที่ดีในการปกป้องคุ้มครอง นะดังนั้นเหมือนกันนะครับเรา ก็คือ ไม่อนุญาตเอ่ยปากเลยครับผมนะครับผู้ที่ยังอยู่ในมิติสามสี่อยู่ในการฝึกฝนเดินทางควรครอบเมอร์คาบ้าและเอ่ยปากกล่าวชัดเจนว่าฉันไม่อนุญาตให้สิ่งที่เลวร้ายเข้ามา หาเราได้ นะครับก็คือว่าเรายังอาจจะมีจิตกลัวๆเล็กๆน้อยๆอยู่ไม่เป็นไรมันงดงาม นะครับแต่ต้องเข้าใจว่าอ๋อระดับนี้คือเพื่ออะไร เพื่อสำหรับคนใหม่ นะครับแต่ผู้ที่เข้าใจแล้ว นะครับจะยิงตรงสู่จิตพระเจ้าเลย ฉันคือพระเจ้าสูงสุด หนึ่งจุดชี้ของพระอาจารย์ เธอคือพระพุทธะ เมื่อเธอคือพระพุทธะและทุกสรรพสิ่ง ทุกคนทุกเหตุการณ์คือพระพุทธะเช่นเดียวกัน อากาศยังเป็น พระเจ้าเลย พระเจ้าอยู่ทุกที่แล้วหมู่อยู่ทุกที่อยู่ในตะหลิวผัดกับข้าวไปรู้รู้สึกสัมผัสถึงพระเจ้าในตะหลิวในกระทะได้ไหมแม่ครัว เราบรรยายธรรมะ นะครับองค์ความรู้ของอากาศเราสัมผัสพระเจ้าแล้วหมู่ในการเติมปัญญาในแต่ละ เวลาได้ไหม นะครับ ดังนั้นเราต้องต้องเข้าใจบริบทโอ้สิ่งนี้ที่พระอาจารย์ให้แน่นอนห้องนี้บอกแล้วว่ามีทั้งคนใหม่คนเก่าคนพื้นฐานและคนที่เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจบริบทโอ้นั่นเหมือนกันนะครับ เวลาเรานั่งสมาธิ เราสามารถที่จะครอบเมคคาบ้า นะเมคคาบ้าคือรูปธรรมแรกของมหาจักรวาลที่ก่อเกิดขึ้นตั้งแต่จิตหนึ่ง จิตหนึ่งในการรังสรรค์ก็คือจิตหนึ่งคือจิตพระเจ้า นะครับ และท่านก็อยากเรียนรู้ตัวเองก็เลยระเบิดบิ๊กแบงตู้มหาศาลขึ้นมาและก่อเกิดรูปธรรมสิ่งแรกก็คือเมอร์คาบ้าหรือคริสตัล เป็นสิ่งที่ เหมือนกับมองเห็นได้ ก็คือแสงนะครับแสงก็คือมันจะมีเหลี่ยมๆมุมๆเป็นคริสตัลก็คือเมอร์คาบ้านี่แหละ นี่คือรูปธรรมแรกของมหาจักรวาล <coughs> และเสียงแรกของมหาจักรวาลคือโอม โอมเนี่ยจะมีพลังแผ่กว้าง เป็นเป็นคาถาเป็นบท ที่บริสุทธิ์มากมหาศาลในการล้างคือเขาไม่ได้ล้างหรอกเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนความมืดเป็นแสงเขาไม่ได้ล้าง เหมือนกับห้องมืดๆอ่ะ ยิ่งมืดเท่าไหร่แสงเทียนไม่ขีดเล็กๆจะยิ่งสว่างใช่ไหมนั่นแหละโอม แผ่กว้าง และเสียงอีกแรกหนึ่งก็คือเสียงฮิว เสียงฮิว คือเสียงที่ทะยานสูงระนาบบนและล่าง ดังนั้นในส่วนของจิตมิติต่างๆ จะใช้เสียงฮิว เพราะมันทะลวงเลย ตั้งแต่ใต้โลกกลางโลก แม่ไกอาสู่จักระหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและทะลวงออก การกระหม่อมพุ่งพรวดไปสู่มหาจักรวาล ประสาน บนล่าง เป็นแสงสีทองมหาศาลนี่คือ คลื่นของฮิวที่เชื่อมประสานกัน นะฮะอ่ะกลับมาตรงนี้นะครับพอพูดถึงโอมกับฮิวผมก็ ตกผวังค์เหมือนกัน <laughs> ขอท่านก่อนอย่าเพิ่งไปอ่ะกลับมากลับมาสาธุกลับมานะฮะเมื่อ เรากำลังฝึกฝนในการเรียนรู้สมาธิฝึกฝนไปท่องเที่ยว ต่างดาวจักรวาลใดๆท่องเที่ยวได้มีความสุขไปเลยครับผมเพียงทำแค่สุขพอ เห็นไหมเดินตามความสุขสุขก็คือตัวจริงจิตเดิมแท้ที่จะนำพา นะเราท่องเที่ยวจักรวาลมหาศาลท่องเที่ยวผ่านฝัน เพียงแค่สุขพอและก็เรียนรู้ แต่ ไม่ให้รู้สึกว่าทะยานเอา ถ้าอายานเอารู้เอาเห็นเอาเป็นเอาความพิเศษวิเศษ รู้สึกว่าอยากได้ของพิเศษเหนือใคร มันจะเหนือใคร มันจะรู้สึกว่าโอ้ฉัน
ตา ฉันยิ่งใหญ่ อะไรประมาณนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหนือใครเอางี้ละกัน มันมีความแตกแยกนิดนึง นะมันจิตจะเป็นเส้นเป็นบางๆว่าเอ้ยเธอเธอทำเพื่อสนุกความสุขที่ทำมันจะเป็นสุขที่บริสุทธิ์ เมื่อสุขที่บริสุทธิ์
มันจะแผ่กว้าง นะครับ มันเป็นจิต I am light แผ่กว้างเป็นแสง แต่ถ้าเราเข้าไปเอาอ่ะ รู้สึกของความเอาไหม การเอื้อมมือเอาคือมันเอา มันจะรู้สึกจิตจะหดหด มันไม่แผ่ มันเป็นผู้เอาไม่ใช่ผู้ให้ ผู้ให้คือลักษณะของการขยายจิตเบิกบานและสุข สนุกที่จะเล่น สนุกที่จะไปเรียนรู้ สนุกที่จะไป ไปท่องเที่ยวจักรวาลไหนๆ ไปผ่านมิติเอาเลย นั้นจงไปด้วยจิตสุขและสนุก เวลาเด็กเขาเล่นในสวน สวนสนุกเนี่ย เขาไม่มีความวิตกกังวล แต่หลายๆคนที่เข้าไปเอาเนี่ยใช้จิตมิติสามสี่แห่งการกลัวเล็กๆ โอ้ มัน มันรู้สึกอวิชชาแห่งความมืดมิด มันยังไม่แจ้ง เรายังไม่เคยไป เรายังรู้สึกว่าไม่คุ้นเคย ก็คือความไม่แจ้ง เรายังไม่เคยไปอเมริกา ไปแอฟริกา ไปซูดาน เขาก็บอกว่า โอ้ ที่นั่นนะอันตรายนะ เราก็รู้สึกกลัว เหมือนกันหลายๆคนจะพาไป มิติจิตต่างดาว ระวังนะ เดี๋ยวจะเกิดนั้นเกิดนี่ เธอต้องครอบเมอร์คาบ้า เธอต้อง สวดมนต์ มีคาถา สร้างเกราะกำแพงแก้วเจ็ดชั้น โอ้ย เราก็ยิ่งกลัว ยิ่งเรากลัวเท่าไหร่ เราก็ครอบ ครอบ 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 มันบ่งบอกถึงความกลัวเรามากเท่าไหร่ก็ครอบเท่านั้น แต่แน่นอนมันก็เป็นสิ่งดีงามในการปกป้องจิต ให้รู้สึกมั่นใจ เมื่อเราเอ่ยชื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครอง เห็นไหมมันรู้สึกมั่นใจ ดังนั้นใครยังรู้สึกว่ายังมีเศษกลัวนิดๆอยู่จงทำ เป็นสิ่งดีงาม งดงาม แต่ผู้ที่เข้าถึงมิติห้าหกแล้ว ก็วาง ฉันเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ฉันจะทะยานไปท่องเที่ยวสมาธิไหนๆก็ตาม ฉันไปดูงาน ที่ฉันสร้างขึ้น ฉันไป ชมสวนดอกไม้ของฉันที่ปลูกเอง ฉันต้องกลัวไหม และงูเงี้ยวเขี้ยวหอต่อแตนทั้งหลายก็คือฉันในการ เลี้ยงเข้ามาหรือเสกสร้างเข้ามาเขาเป็นเพื่อนของฉันมาดูแลดอกไม้ ฉันจะกลัวสวนดอกไม้ของฉันไหม เห็นไหมจิตมันต่างกันนะ ดังนั้นนะครับผมเมื่อเรากำลังรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจกันว่าเรายืนอยู่ที่จุดใด อ๋อพื้นฐานฉันยังรู้สึกกลัวหน่อย จงครอบเมคาบ้า จงสวดมนต์และจงเอ่ยปาก นะครับ อย่าให้สิ่งใดๆสิ่งเลวร้ายเข้ามาไม่อนุญาต ก็ได้งดงาม นะ แต่สักวันหนึ่งถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องคลายลง เหมือนกับข้อมูลของ จิตต่างดาวมิติสี่ จิตต่างดาวมิติสี่เขาทำหน้าที่อย่างยิ่งยวดนะ นะ ต้องเข้าใจก่อนว่าข้อมูลจิตต่างดาวมิติสี่ จุดประสงค์เพื่อให้เกิดความ มิติสามกลัว ทำไมต้องให้เขากลัวทำไมต้องให้แผ่นดินไหวทำไมต้องเกิดนู่นเกิดนี่ เพราะมิติสามถ้าไม่กระตุ้น ด้วยความกลัวส่งความรักเขาไม่รู้เรื่องเขาหนา <laughs> ใช่ไหมล่ะเขาอย่างหนา ดังนั้นต้องส่งความกลัวไปให้เขาลิ้มลองเธอจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเธอต้องอกหักรักคุดเธอต้องตกงานเธอต้องโดนอะไรสารพัดแผ่นดินไหวรู้สึกไม่เสถียร ไม่สามารถ ยึดตัวเองเป็นสาระได้ก็เลยต้อง รู้ทุกข์จึงแจ้งสุขนั่นแหละค้นหาความสุขอย่างแท้จริงก็คือการกลับเข้ามาค้นหาเรื่องจิตวิญญาณ ดังนั้นข้อมูลจิตต่างดาวมิติสี่จึงมุ่งเน้นเพื่อมิติสามให้กลัวและบีบให้เข้าถึงสัจธรรม แต่หลายๆคนที่เข้าสู่มิติที่ห้าแล้วจะไปเชื่อข้อมูลจิตต่างดาวมิติสี่มิติห้าไปหมดเลยไม่ได้ เราต้องใช้ปัญญาแยกแยะด้วย เช่นจิตต่างดาวมิติสี่พูดถึงว่าช่วงช่วงนี้ นะครับแสงโซลาร์แฟลชแห่งสุริยเทพจะมาแรงผู้คนจะอดอยากขาดแคลนสงครามระเบิดและก็เป็นจริงเห็นไหมเขาเพื่อมิติสามกระทบและเกิดความกลัว นะแปรงฟันฟลูออไรด์มันทำให้กล่องไพเนียล มืดมน เห็นไหมนั่นก็คือความกลัวเล็กๆเพื่อให้เราได้ระวังตัวแปรงฟันไปก็รู้สึกว่ามีสติ ความกลัวเล็กๆนั้นความกลัวเนี่ยเขาเป็นเป็นเพื่อนนะ เนาะมันเป็นการที่ที่เชื่อมต่อที่ดีงามมากเลยถ้าเราเข้าใจ นะหรือข้อมูลที่ว่าช่วงนี้ ฝ่ายมืดฝ่ายแสงฝ่ายมืดเขากำลังจัดการ นะครับหลอกล่อ สิ่งใดก็ตาม แน่นอนมันก็เป็นความจริงแห่งรูปธรรมในการที่จะลักพาตัวเด็ก นะครับในการที่จะ เป็นรัฐบาลเงาทั่วโลกในการสั่งว่าประเทศนี้อดอยากประเทศนี้เป็นหนี้ประเทศนี้เกิดสงครามแล้วฉันก็จะเข้าไป มีผลประโยชน์ แน่นอนสิ่งนี้มันมีจริง เห็นไหมมันเป็นข้อมูลมิติสี่สามที่ไว้ควบคุมความกลัว ความกลัวไว้ควบคุม มันงดงามอ่ะ ดังนั้นเมื่อเราเข้าสู่มิติห้าหกแล้วเนี่ยจิตพุทธะพระเจ้าเราจะมองทุกอย่างทะลุ และเราจะอิสระ คือเมื่อเราก้าวเราเรามองจากที่สูงสูงกว่ามิติสี่ เราก็อ๋อเขาเล่นบทอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนาะเราก็จะสว่างว่าเมื่อเรามองจากที่สูงโอ้เข้าใจบริบท นี่ไงจิตที่เหนือโลก เหนือสามสิบภพภูมิ เหนือดีและชั่ว นี้เหนือบุญและบาปคือก้าวข้ามอย่างเข้าใจนะครับ แล้วเราก็ลงไปเล่นหลอมรวมมิติสาม มิติสามความจริงแล้วไม่ใช่แปลว่ากายสังขารโลกหรอก ไม่ใช่แปลว่าการหาอยู่หากินหรอก มิติสามแปลว่าวันใดเธอปั่นคลื่นพลังงานลบ มิติสามเห็นไหมมันต่ำ หนึ่ง สอง สามเนี่ย หนึ่งจักระหนึ่งก็คืออารมณ์แปรปรวนเวียง ใครมิติจักร เอ่อ มิติจักระหนึ่งไม่เสถียร อารมณ์เขาจะขึ้นขึ้นลงลง ไบโพล่า นะ รู้สึกว่ายังไม่สับสน ยังไม่สมดุล อารมณ์ก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา นี่คือจักระมิติหนึ่ง มิติสองก็คือประมาณกัน มิติสามก็คือหาอยู่หากิน วิ่งวุ่นอยู่กับโลกมนุษย์ นั่นคือการปั่นขึ้นพลังงาน ทุกข์กังวลวิตก นั้นมิติแปลว่าการปั่นขึ้นพลังงานลบต่างหากล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าการทำมาหากิน ถ้าเธอทำมาหากินแล้วมีความสุข นั่นคือเธอเข้าสู่มิติสี่ห้าหกนะ นะครับ ดังนั้นมิติแปลว่าการปั่นขึ้นพลังงานอารมณ์นะครับผมให้เข้าใจตามนี้นะครับ ไม่ใช่ทางโลกหมดก็บอกว่าเป็นมิติสาม ก็คงอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมวันนี้มาร่วมศึกษาว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราเข้าใจบริบทธรรมแห่งมิติสาม ธรรมแห่งมิติสี่ ธรรมแห่งมิติห้าหก โอ้เมื่อเราเข้าใจแล้วก็หลอมรวมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน อิสระไร้อวิชชาความไม่แจ้งนั่นเองครับครับ